ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนสวนแตงวิทยา โรงเรียนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประเทศ โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่หนึ่ง สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนสวนแตงวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก หมู่ สี่ ตำบลสวนแตง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบสอง คน นักเรียนจำนวน แปดร้อยสิบสาม คน ด้วยคุณภาพของการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ จัดหลักสูตรสถานศึกษาให้ตอบสนองความต้องการและความคาดหวังของนักเรียนและผู้ปกครอง สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และแนวโน้มของการศึกษาในอนาคต จัดหลักสูตรมุ่งเน้นพัฒนาทักษะความสามารถสู่ความเป็นเลิศ ภายใต้การบริหารงานด้วยระบบคุณภาพของนายสินอริยจารุ ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนแตงวิทยา พร้อมด้วยนางสาวณัชชาพิกุลทอง และนายคมกฤษสังครัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน นายเกรียงนักพาณิชย์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสวนแตงวิทยา ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนสวนแตงวิทยา เป็นสถานศึกษาที่พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมสร้างโอกาสโดยศาสตร์พระราชา สู่สมรรถนะทางภาษา และเทคโนโลยีดิจิทัล บนพื้นฐานความปลอดภัย เป็นเวลา สี่สิบเจ็ด ปี ที่โรงเรียนสวนแตงวิทยาได้สร้างสรรค์พัฒนาเยาวชน ให้เติบโตเป็นบุคลากรมีคุณภาพสู่สังคมไทย และมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพสูงสุดอย่างต่อเนื่อง ตามแนวคิดอนาคตกำหนดได้ Quality School Smart Student เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยี มีทักษะบนพื้นฐานทางอาชีพ และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนมาตรฐานสากล ด้วยยุทธศาสตร์เชิงรุก แตงโมเดล ส่งเสริมพัฒนางานวิชาการ เสริมสร้างทักษะกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีการพัฒนาทักษะอาชีพสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาครูสู่ครูมืออาชีพ พัฒนาแหล่งการเรียนรู้ที่ทันสมัยเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนเพื่อการพัฒนาผู้เรียนครบทุกด้าน ด้วยความเชื่อมั่นว่าผู้เรียนมีศักยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงมุ่งตอบสนองความสามารถที่หลากหลาย โดยจัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพให้ผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศในทุกสาขาวิชา จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ส่งเสริมด้านสุนทรียภาพทางศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา มุ่งผลการมีจิตสาธารณะของผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน ด้วยโครงการโรงเรียนคุณธรรม และเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ ดูแลนักเรียนให้ห่างไกลยาเสพติดด้วยโครงการ To be number one ตลอดจนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบครบทุกขั้นตอน โรงเรียนให้ความสำคัญและมุ่งมั่นในการพัฒนาด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีความพร้อม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ปรับปรุง และพัฒนาห้องเรียนให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ มีสื่อเทคโนโลยี สมาร์ททีวีทุกห้องเรียน ขยายและติดตั้งจุดบริการอินเทอร์เน็ตไร้สาย ไวไฟ และติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดให้ครอบคลุมการใช้งานในทุกพื้นที่ของโรงเรียน เพื่อให้เป็นโรงเรียนปลอดภัย จากความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทสรรพกำลังอย่างเต็มความสามารถในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างรอบด้าน ทุกมิติ มีผลงานเชิงประจักษ์ ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชนองค์กร และหน่วยงานภายนอก
นาชุมชน
ด้วยคุณภาพของโรงเรียน ผู้บริหารครู และนักเรียน ร่วมสร้างชื่อเสียง นำความสำเร็จ ความภาคภูมิใจ มาสู่สถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง
ชาวสวนแตงรวมแรงทุกคน
โรงเรียนสวนแตงวิทยา เรียนดี มีความสุข อนาคตกำหนดได้ ที่นี่
ชมพูม่วง เลือดเราร้อนแรง ชาวสวนแตงต้องรักศักดิ์ศรี เราทุกคนมันกระทำความดี เพื่อศักดิ์ศรีพวกเรานี้เชิดชู เพื่อศักดิ์ศรีพวกเรานี้เชิดชู